สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เกมแก้รัฐธรรมนูญจะจบอย่างไร ใครเป็นตัวการขัดขวาง รออีกอึดใจ การเล่นเกมซูเอี๋ยของสส.พรรครัฐบาลกับสว.ลากตั้ง เพื่อเลื่อนการลงมติญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญออกไปอีก 30 วัน ด้วยการตั้งคณะกรรมาธิการ 3 ฝ่าย พิจารณาศึกษารายละเอียดญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง 6 ฉบับ ให้แจ่มแจ้งชัดเจนทุกแง่ทุกมุม ก่อนนำกลับเข้าที่ประชุมร่วม 2 สภา ลงมติอีกครั้ง หลังเปิดเทอมใหม่กลางเดือนพฤศจิกายนแม่ลูกจันทร์มองว่าเหตุผลเบื้องต้นที่สว.ลากตั้งต้องการยื้อการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ลากยาวออกไปน่าจะมีอยู่ 3 ประการคือ 1. สว.ลากตั้งปอดแหกไม่กล้าโหวตคว่ำญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญฝ่ายเดียวกลัวโดนโจมตีว่าเป็นตัวการเทน้ำมันราดกองไฟเป็นตัวจุดชนวนให้วิกฤตม็อบต้านรัฐบาลลุกลามบานปลาย 2. สว.ลากตั้งเตรียมแผนจะยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีสสร.200 คนเป็นผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เข้าข่ายเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหวังใช้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญสั่งเบรกญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ตายท้องกลมก่อนคลอดออกมาเป็นตัว 3. สว.ลากตั้งหวังใช้มติเสียงข้างมากในคณะกรรมาธิการ 3 ฝ่ายล้มญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ที่กำหนดให้มีสสร.200 คนจากการเลือกตั้งของประชาชนไปยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเฉพาะเป็นรายมาตราและให้แก้ไขได้เฉพาะประเด็นที่สว.ลากตั้งยินยอมพร้อมใจ แม่ลูกจันทร์ชี้ว่าการที่พรรคร่วมฝ่ายค้านประกาศถอนตัวไม่เข้าร่วมในคณะกรรมาธิการ 3 ฝ่ายเท่ากับโยนเผือกร้อนให้ฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายสว.ลากตั้งไปสมคบคิดหาทางออกกันเองถ้าหากพรรคร่วมรัฐบาลกลับลำยอมถอนญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สส.พรรคร่วมรัฐบาลร่วมลงชื่อเสนอเข้าสภาคงได้หากันท้องแตกแหกกระจายเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายเร่งด่วนที่นายกลุงตู่ได้แถลงไว้ต่อที่ประชุมรัฐสภา พรรคร่วมรัฐบาลจึงต้องเดินหน้าให้สุดซอยต้องโหวตเห็นชอบญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญของตัวเองส่วนสว.ลากตั้งถ้ากล้ารวมหัวโหวตคว่ำญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง 6 ฉบับก็เชิญพระคุณท่านตามสบายดีเหมือนกันจะได้เห็นกันชัดๆว่าใครเป็นตัวการขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญคืนประชาธิปไตยให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจตัวจริง แม่ลูกจันทร์ได้ฟังสวลากตั้งบางคนอภิปรายไม่อายปากว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีเลิศประเสริฐศรีไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรเลยท่านสวลากตั้งบางคนอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เพิ่งใช้บังคับมาแค่3 ปีจะต้องรีบแก้ไขไปทำไม ท่านสวลากตั้งปากรั่วบางคนโฆษณาคำโตว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ควรแก้ไขอย่างเด็ดขาดเพราะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง แม่ลูกจันทร์ขอค้านหัวชนฝาว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ปราบโกงไม่ได้อย่างที่ฉายหนังโฆษณา นอกจากปราบโกงไม่ได้ยังโกงอำนาจประชาชนไปบานตะเกียง เกมแก้รัฐธรรมนูญจะจบอย่างไรรออีกอึดใจพระพุทธนะคุณโยม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ